ฮัลโหล คิดถึงกันปะ เราไปทำศัลยกรรมมาพอจะได้ปะ
โอ้ เห็นไหมหนูบอกแล้วพี่อะโกหกหนู
พี่โกหกพี่ต้องโดนลงโทษดิข้าวข้าวครับ
ฮะ
เราไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไร
เราอยากเล่นกับเธอ
เล่นอะไรหรอ
เล่นเกม
เอาแล้วเล่นโหมดอะไร
หมดทั่วไปอะ
โอ้โหยิงเล่นกาก
หรือจะ เล่นในห้องเออ กดเลย <laughs> อยู่นานไม่ได้ละ
พี่อย่าต่อนะ
โอเคครับ
อืมลงไหนอะ
ลงในหัวใจเราได้ปะเดี๋ยวเราไปแบบไปลงที่แบบไม่มีคนเนาะมีแค่เราสองคนจะได้ทำอะไรสะดวก
เอ้ย พี่จะทำอะไรหรอ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
A few moments later.
แต่เราไปอยู่ด้วยกันที่ริมหาดทรายปะ
<laughs> ริมหาดซ้ายโอ้โหแล้วก็ นี่เน็ตกระตุก
เราเนี่ยกระตุกใช่ไหม
อ่าใช่
แต่พี่หัวใจสั่นต้องทำไงก็บอกมาหัวใจสั่นต้องหอมแก้มนะ ถึงจะหายเฮ้ยคนมันขับรถทำไมอ่ะไม่มีขาเดินเหรอ
เอา พี่ก็
ก็อะไรก็รักน้ำนะครับ
อุ้ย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 มัน
อะไรอ่ะ
มันมีตัว
เชี่ยมันตามมาละ
มันวิ่งผ่าน
ระวังระวัง มันตามมาเว้ย จริงๆโหตกใจหมดเลยอะพี่ว่าเราต้องแบบต้องลงอ่ะ ลงไปในใจน้ำได้ปะ
พี่อย่าต่อนะพี่อย่าต่อ ก็แล้วแต่พี่เลย
แล้วตรงนี้ที่ไม่มีคนเราใช่ปะ
น่าจะ
เราไปใช้เขาไปยิงเขาอยู่ด้วยกันสองกับสองเขาเท่าไหร่อะ
พี่อยากให้หนูพูดดีกว่า
A few moments later.
อยู่ด้วยกันก็เล่นเกมด้วยกันไง
อ๋อได้อย่างอื่นได้ไหมอะที่ไม่ใช่เกม
เล่นอะไรหรอ
หอมแก้มที่หนึ่งก่อนนะบอก
เล่นอะไรหรอ
เล่นไร
พี่อยากให้หนูพูดดีกว่า
จริงเหรอ
พี่ไม่รู้กันแล้วว่าหนูเป็นใคร
เป็นใครอะ
เป็นใครก็ไม่รู้
ก็เป็นแฟนพี่
โอ้โห
โอเคว่าเดี๋ยววันน่าจะแฟนแล้วแหละไม่มีเกาะอะ
แต่ดึก
น้ามีเกาะไหม พี่มีเกาะพี่มีแต่หัวใจอะน้าเอาไปได้ปะ
แต่เราไปละกัน
พูดแบบนี้ส่งที่อยู่หมดดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เปล่าก็แค่ก็แค่อยากอยาก อยากไปหาไงแค่นั้นจริงๆนะ
เกินไปแล้ว
เกินอะไร
อ้าว
มันไม่เกินหัวใจที่พี่ให้น้ำหรอก แต่น้ำอาจคงจะมีแฟนแล้วแหละ
มีแฟนที่ไหน
ถ้าพี่เป็นแฟนเราเราก็จะเล่นกับพี่ใช่ปะ
ก็ก็
วิ่งไปไหนนะวิ่งดีๆหน่อยเข้าพี่มีบั๊กเล่นอ่ะตอนนี้เรียกว่าเออมุมสวยตอนเนี้ย เชี่ยรถแป๊บนึง
อุ้ย
แม่งเอ้ยกำลังจะหวานเลย มานี่มาตอนนี้เรา <laughs> ไปไหนอะที่รักคนนี้เรา
โอ้วงบีบแล้ว
โอ้โหไม่ทันอ่ะโอ้โห วงเป็นอุปสรรคอีกแล้วฮะเราเรียกที่รักได้ไหมอะ
ก็ได้นะ
หรอเราทำไมเขาไม่เรียกพี่ที่รักบ้างอะถ้าเกิดเขาไม่เรียกพี่ว่าที่รักอะพี่จะงอนละถ้าเขาไม่บอกรักพี่อะพี่จะอยู่นอกวงยนตาย
เอาเข้ามา
ต้องเรียกพี่ว่าที่รัก
ที่รักขา
เอ้ย
เข้ามา ที่รัก
ทำไมก็พี่เรียกที่รักแล้วไงเราก็ต้องเรียกพี่ว่าที่รักบ้างสิ
อ๋อ
ไม่อยาก แต่ไม่พี่เอาปะ
เอาพี่เหรอ
ที่รักหยุดก่อนที่รักวันนี้เราที่รัก
อะไรคะ
รักเขาปะเรารักเขาไหม
ก็ได้
รักก็ได้เหรอ อุ้ยจิ้มตรงหัวใจด้วย ไหนที่รักเรานั่งลงไหนอยดีที่รัก
อืม
A few moments later.
ไอ้เหี้ยปั๊บ มันจะตายเพราะวงนี่แหละ แหมวงก็แบบอิจฉาความรักเนาะดูทรงละ ขอได้ปะ
ขออะไรล่ะหนูหนูคิดดีไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> ขอหัวใจแหละหยอกหยอกบ้าปะ เข้า เข้า
อะไร
ไม่ไหวหรอ
เป็นอะไรอุ้ยอุ้ยมีตัว
ตรงไหนอุ้ยเจอละ มันไปหาข้าวอ่ะให้มันออกมาให้มันออกมา
นี่ อุ้ย
ข้าวอยู่ไหนอะเอาที่รักทำไมที่รักตายอ่ะที่รักตายต้องแบบบอกรักเรา
เนาะ รักนะคะ
อุ้ย รักน้องน้ำเหมือนกันนะครับ
A few moments later.
พี่ไม่รู้จะเอาหัวใจไปไหนอะ
เอาไปกับหนูก็ได้
อุ้ยจริงเหรอทำไมน่ารักจังอะเชี่ยวอ่ะอุ้ย
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
อ้าไม่น่าอยากกินมันเลยอะ
บอกแล้ว
โห เอาละครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปสักกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยเลยนะเพื่อให้ผมอ่ะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายรักคนดูนะครับจุ๊บๆ